มีการอัปเดตนะเรื่องของ RWA นะปัจจุบันเนี่ยมูลค่าของโปรเจกต์ต่างๆที่ทำ real world asset นะที่เราคุยกันว่า real world asset เนี่ยจะมามันยังน้อยต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่นะครับแล้วก็มีการประมาณการนะของ McKinsey นะบอกเอาไว้ว่า RWA หรือโครงการต่างๆที่จะทำ real world asset เนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึงสอง trillion สองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในอีกหกปีข้างหน้าเนาะสองพันสามสิบไม่ไกลนะสองพันสามสิบจากจุดนี้วิ่งไปที่สองล้านล้านผมมองว่าโคตรเยอะนะฮะหมายถึงว่าอันนี้คือเขา forecast ถ้ามันเป็นไปตามนี้คือโคตรเยอะนะครับอะไรที่ทำให้เขามองขนาดนี้คุณลองมาดูนะเลื่อนลงมาดูเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยสินทรัพย์บนโลกใบนี้เนี่ยมันเยอะมากเลยนะเราก็ยังไม่ได้ดิจิทัลมันนะ RWA ทุกคนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคร่าวๆก็คือการไปดิจิทัลมันนะครับการถือครองสินทรัพย์ด้วยสมมติคอนโดมันมีมูลค่าเยอะสิบล้านคุณก็เอาไป tokenize มันมันเป็นเป็นเหรียญเล็กๆแล้วคุณก็สามารถเป็นเจ้าของคอนโดได้ด้วยการซื้อเหรียญนี้อะไรเงี้ยนะฮะคุณก็จะเป็น part หนึ่งของเจ้าของคอนโดนี้เวลาคอนโดนี้มันไปต่อหรือมันราคาขึ้นเหรียญคุณก็ขึ้นตามอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็เป็นคอนเซปต์ของ real world asset คุณก็จะไป tokenize สิ่งต่างๆได้นะมีการพูดถึงเรื่องนี้มาสักพักแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเทียบมูลค่าใหญ่ๆสินทรัพย์ต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ยังไม่ถูก tokenize นะกับสินทรัพย์ที่ถูก tokenize ไปแล้วเนี่ยทุกวันนี้เทียบแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มี tokenize ไปแล้วแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งั้นตลาดนี้โตได้อีกเยอะมากนะครับเนี่ยเขาเลยมีการพูดถึงว่าโตได้อีกเยอะมากๆเลยพูดถึงนี่โคตรกาวเลยนะงั้น RWA โคตรโตเลยส่วนตัวผมมองงี้นะครับแน่นอนมันมีความเป็นไปได้เรื่องของตลาดที่จะโตระดับเยอะๆเมื่อ RWA เนี่ยมัน mature พอปั๊บเนี่ยแล้วทุกคนโอเคกับกับการใช้ RWA หรือการการทำ tokenization เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องปกติที่คุณจะไปเป็นเจ้าของคอนโดผ่านการซื้อเหรียญอะไรบางอย่างก็สามารถลงทุนได้นะไม่คุณไม่มีตังค์สิบล้านยี่สิบล้านเพื่อซื้อคอนโดนี้นะหรือซื้อ asset นี้ที่ดินนี้แต่คุณมองว่ายังไงคอนโดนี้ก็ไปคุณมีทัศวิสัยทัศน์แต่คุณแค่ไม่มีตังค์คุณมีบางส่วนคุณก็ไปเป็น part ในการลงทุนได้ซึ่งอันนี้มันจะสะดวกสบายในการลงทุนด้วยจะไม่จำกัดเฉพาะคนรวยที่ซื้อได้นะเพราะทุกวันนี้คอนโดดีๆเนี่ยก็เฉพาะคนรวยที่มีวิสัยทัศน์ต้องสองอย่างนะคนรวยที่มองว่าอันนี้จะขึ้นถึงจะซื้อนะครับคนรวยที่มองว่าอันนี้ไม่ขึ้นก็ไม่ซื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การลงทุนมันไม่สะพัดนะ RWA ก็จะทำให้การลงทุนเนี่ยมันเข้าถึงทุกคนได้ง่ายมากขึ้นนะฮะถามว่าดีไหมก็เป็นเทรนด์ที่ตอบโจทย์นะครับแต่ว่าถ้าส่วนตัวผมมองเนี่ย RWA มันยังมีอุปสรรคอยู่นะครับอุปสรรคอะไรบ้างเรามานั่งวิเคราะห์กันดีกว่านะครับอุปสรรคที่หนึ่งที่ RWA มันยังยังไม่เกิดขึ้นนะฮะหนึ่งก็คือความสามารถในการถือ private key ของคนทั่วไปคุณต้องยอมรับก่อนว่าถ้าคุณไป tokenize อะไรแบบนี้แล้วเนี่ยการถือครองสินทรัพย์เนี่ยมันจะต้องถือในรูปแบบของ RWA Project ทกคงโทเค็นอะไรก็ว่าไปนะฮะมันก็จะต้องมีคนมาถือแทนถ้าทางผู้รับเนี่ยหรือว่าคนลงทุนเนี่ยเขาถือเองได้นะเก็บ private คง private key เองได้เนี่ยก็ไม่ไม่น่ามีปัญหา นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าโลกใบนี้ adoption บางทีมันก็ช้านิดนึงนะ คนที่มีปัญญาเก็บ private key เองเนี่ยเก็บเสร็จปั๊บลืม password ลืม seed phrase เสร็จแล้วก็กลับมาโทษโบรกเกอร์หรือนักลงหรือ exchange หรือธนาคารนะบอกว่าทำไมไม่จำให้ฉันนะฮะอ้าวเขาก็ไม่จำให้ดิเพราะว่าถ้าเขาจำให้เขาก็มีสิทธิ์ไปยุ่งกับ asset ของคุณนะเขาก็เขาก็จะต้องต้องไม่จำนะฮะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะก็จะมีดราม่าแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะอย่างที่สองเนี่ยก็ความรู้ของตลาดเนี่ยยังไปไม่ถึง RWA นะฮะหลายคนเนี่ยถ้าไปชวนทกคงโทเค็นเนี่ยยังดูเทาๆอยู่นะผมมองว่ายังต้องใช้เวลานะในการ educate ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันจะมี trigger หนึ่งนะมันจะคล้ายๆกับ เอ ไอ เอ ไอ ก็คือก่อนหน้านี้ เอ ไอ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะก่อนหน้า ChatGPT มาเนี่ย เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องใหม่มีการพูดถึง เอ ไอ ว่าอีกหน่อยจะมี เอ ไอ มาช่วยอย่างนี้นะครับมีการ feed data เข้าไป แล้วก็ เอ ไอ ก็จะเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็มีความนึกคิดนะแล้วก็ analyze วิเคราะห์ได้คล้ายๆกับคนอะไรเงี้ยออกมา ออกมาช่วยด้วยนะครับแต่ปรากฏว่า เอ ไอ ก็ยังขายไม่ได้ในช่วงนั้นนะครับมันเหมือนกับมันมาก่อนการนะมันมาเร็วเกินไปคนก็ไม่อินนะฮะเวลาเราไปขายขายของเกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยไม่ค่อยมีใครจะเอาเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งการมาของ ChatGPT อยู่ดี Microsoft มี ChatGPT มีการพูดถึงกันเยอะๆ มันก็เป็นกระแสบูมขึ้นมา แล้วตอนนี้ทุกคนจะเอา เอ ไอ กันหมดนะครับ RWA เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะพอบทจุดหนึ่งที่มันแบบจู่ๆก็จะใช้ RWA กันเนี่ยตุ้มขึ้นมาเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะแล้วก็จะเกิด adoption ที่มันรุนแรงแล้วก็พัฒนาไปข้างหน้านะอันนี้คือจุดที่ผมมองงั้นณจุดนี้เนี่ยยังมีอุปสรรคเรื่องของความเข้าใจของตลาดนะครับแล้วก็เหรียญหลาย ๆ เหรียญที่ทำ RWA ที่เข้ามาก่อนเวลา ส่วนใหญ่ยังมี scam เยอะอยู่ทำไมมันมี scam เยอะ ก็เพราะว่า regulation มันยังมาไม่ถึงนะครับ รัฐบาลเองเนี่ยยังเนี่ยอยู่ๆอย่าง Spot Ethereum อี ที เอฟ เนี่ยยังผ่านไม่สมบูรณ์เลยนะ คุณจะให้มันมันมาถึง RWA เนี่ยมันค่อนข้างลำบาก มันเลยต้องใช้เวลานิดหนึ่ง งั้นเพื่อนๆที่อยากลงทุนใน RWA ก็ให้ประเมินความเสี่ยงตรงนี้ไว้ด้วยว่าบางทีมันก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่เพราะบางอย่างมันไม่ชัดนะหรือบางทีตัวที่ใช่ก็ยังไม่มาเลยก็เป็นไปได้นะหรือว่าตัวที่ใช่มาแล้วสักตัวในตลาดตอนนี้ก็ตอบยากอีกเช่นเดียวกันนะฮะ